กูจะให้มึงเดินไปตรงนั้น เออดีมากแล้วมึงติดไงแล้วมึงติดเหยียดอยู่กับกูตรงนี้ไงมึงเดินไปอีกซ้ายก็มีขวาก็มีมึงเลือกมึงจะไปห้องไหนมึงเลือกฆาตกรรมในห้องปิดตาย
โอ้ย
กำบิกกำบิใจ
ตาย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 ผีตายผีตาย
นี่เนี่ยมึงเรียบร้อย โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวแม่วางดักต่อกันแหมนี่ห้องปิดตายใครเดินมาเท่ากับตายทุกคนมึงโดนกูแน่
โค้ดส่วนลดเติมเกม Home Sweet Home ของ Star เดอมาแล้ว ทุกคนสามารถกดเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปเพื่อเข้าไปรับ QR Code ได้เลยนะ วิธีรับโค้ดก็ง่ายๆ ใช้มือถือสแกนแล้วเราก็จะได้โค้ดเลย ซึ่งโค้ดที่ได้เนี่ยก็สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดของ quest พิธีไหว้พระจันทร์สีเลือดได้นะ ซึ่งเป็น quest พิเศษนะคะ ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้ item ที่เฟี้ยวไม่เหมือนใคร แล้วนอกจากนั้นเนี่ยโค้ดของคิวก็สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดแพ็กเกจหม้อละโมบได้ด้วยนะ ลดเยอะมาก ยังไงก็ช่วยๆกันสนับสนุน Star เดอโดยการใช้โค้ดของ Star เดอเติมนะคะ ถ้าเราช่วยๆกันใช้โค้ดของ Star เดอเติมแล้วมันถึงยอดเนี่ย ในอนาคตในเกม Home Sweet Home เนี่ยอาจจะมีตัวละครของ Star เดอก็ได้นะ อย่าลืมไปใช้โค้ดของเดอกันเยอะๆนะคะทุกคน
ค่าจ้างที่เขาชวนไปออกบูธอะ ไปลงค่าโรงแรมค่าที่พักค่าเครื่องบิน หมดแล้วเหมือนไปฟรีพูดจริง สภาพคิวตอนเนี้ยเหมือนไปฟรีขอบคุณน้องป๊อกแป๊ก19 Super Chat ครับ เหมือนไปเราไม่ได้อะไรเลยขาดทุนด้วย เพราะยังไม่ได้นับค่าอยู่ค่ากิน เสียทุกอย่างทุกคนคิวเสียหมดเลยอ่ะ ฝากสวดหน่อยเดี๋ยวลงไปเอาวิญญาณอ่ะ
ได้เลยหนูสวดข้างบนให้
ได้เลยครับ
ข้างหน้ามีสายสิญจน์ของฝั่งมันนะ แต่เนี่ยเดินไปติดให้เดินติดให้เลย ตั้งแต่ต้นเกม หนูน่าหาของเลย
ได้
ไม่รู้ว่าคามิโกะไม้แรกมันจะไหวหรือเปล่านะทุกคนเพราะมันต้องพังของพังอะไรก่อนว้า
โอ้กระโอ้โอ้โอ้
กระตุกเอ้ยกระตุกเอ้ยกระตุกอีกแล้ว
โอ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย
กระตุกเยอะไปไหนวะเนี่ยแม่เจ้า โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยฝั่งนู้นอยู่ไหนกันอะมีใครเจอปะ
อยู่กับผม
ข้างล่างเหรออ๋อเห็นแล้วอ้าวใครวะอ๋อฝั่งเดียวกันดิ คามิโกะคามิใจ คามิได้เมียวกุ๊ก แล้วกูวางกับดักไง
เดี๋ยวมาสวดพิธีข้างหน้าบ้านให้
กับดักหมดแล้ว ได้คนมันอยู่ไหนหมดวะ
A few minutes later.
ฝั่งนู้นมีตัวตนเปล่าวะ
นี่ไงพี่
วิ่งมานี่ปอยวิ่งมานี่
ไหน มาแล้ว มาแล้วมึงทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรเพื่อนกู มึงทำอะไรเพื่อนกูมึงน่ะหยุดตรงนี้หยุดการกระทำที่เป็นบาป
อ้าว
เอามานี่
พี่ทำอะไรหล่นเปล่าพี่คิวเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้พี่ทำของหล่น <laughs> ทำไมมีวิญญาณหล่นวะ
นั่นนี่
กูก็ไม่เก็ตเหมือนกันวิญญาณหล่นได้ไงอะ How could this be มึงไม่เดินผ่านกับดักกูหน่อยแล้วแต่ละคนเนี่ยฮะ มึงช่วยเดินผ่านกับดักกูทีกูกราบละกูสาเสร็จไม่ตั้งเยอะ เจอแล้ว เจอแล้วกันตุ้นกูก็ไม่ออกเลยนะกันตุ้นกูเนี่ย ฮ่าฮ่า
นี่ไงมีคนเดินผ่านนี่ไง
ฮ่า สักหน่อยเปล่าสักหน่อยเปล่าสักหน่อยเปล่า
แล้วมีคนเดินผ่านอีกแล้ว
เอารอบมันมากลางโถงเดี๋ยวไป
เดินไปไหนแล้ววะ กูไม่ให้มึงออกตรงนี้กูไม่ให้มึงออกกูจะให้มึงเดินไปตรงนั้น ดีมากแล้วมึงติดไงแล้วมึงติดเหยียดอยู่กับกูตรงนี้ไงมึงเดินไปอีกซ้ายก็มีขวาก็มีมึงเลือกมึงจะไปห้องไหนมึงเลือกฆาตกรรมในห้องปิดตาย
โอ้ย
กระบิกกระบิใจ
ตาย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 ผีตายผีตาย
นี่เนี่ยมึงเรียบร้อย โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวแม่วางดักต่อกัน นี่ห้องปิดตายใครเดินมาเท่ากับตายทุกคนมึงโดนกูแน่ ขอให้กูเจอ
ผีข้างบนนะ
ขอแค่กูเจอ
ผีไอ้คำผีไอ้คำข้างบน
โอเคโอเคโอเค ใครเจอฝั่งนู้นติ๊กบอกด้วยนะครับ
นี่ครับกลางบ้านเลยครับ
นี่
กลางบ้านข้างล่างใช่ไหมครับ
อยู่กลาง
ใช่ครับ
มาแล้วครับ
ผีฝั่งนู้นมันสามารถโดนกำแพง
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้หมุนหมุนหมุนบัด
ได้ได้ได้
กูลายตาว่ะแม่ง
<laughs>
ลายตาเหลือเกินแม่ง มานี่ตัวมะเร็งอุ้ยตายเลยนี่หว่าสวยรักมากแม่นี่แน่คามิโกะคามิใจเรียบร้อยกูไปต่อเฮ้ยมีคนติดกับดักไก่ปู เฮ้ยเฮ้ยมิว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 ฝั่งไหนวะน่ะมิวมิวฝั่งไหนเนี่ยมึงฝั่งไหนเนี่ย เอาเบ้าจะไปเบ้าเฮ้ยทำไรเราอะมาทำไรเราตรงเนี้ยไปต่อไหมไปต่อหรือพอแค่นี้หนูจะไปต่อหรือหนูจะพอแค่นี้ลูก หนูจะไปไหนลูก <laughs> หนูจะไปไหนลูกกลับมาหาแม่เดี๋ยวนี้ลูกแม่ต้องการเลือดแถวนี้เปล่าวะมึงเนียนแถวนี้ปะเนี่ยมิวมิว มิวมิวมึงเนียนแถวนี้ปะเนี่ย
โอ้ยตกใจ
มึงดูเนียนแถวนี้นะเฮ้ยแถวนี้แม่ง แงะเส้นหลอยไปหมดแล้วแย่ว่ะ อุ้ยพูดอะไรอ่ะ
เอ๊ะมาพี่คิวดูพามา
มิวอยู่หน้าบ้านมิวอยู่หน้าบ้าน
โอเคโอเคเมื่อกี้แม่งซ่อนคิวจริงด้วย ฮะ
นี่นี่นี่มันเปิดกล่องอยู่เปิดกล่องอยู่
hunter ตีทีเดียวแตะหมดเลยเหรอ เฮียเส้นผมตีทีเดียวเหรอ
ใช่มั้ง
มึงทำไมกูอ่ะมึงทำไมกูอ่ะฮะ มึงออกไปไหนล่ะ
ตายยายตาย
มึงออกไปนี่มึงออกไปนี่มึงก็โดนต่อนะ
สวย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 
นี่ไง เอาอะไรเนียนเป็นเพื่อนกูเลยนะ โอเคอะต่อ หมายถึงยายตายอ่ะ
แล้วมันมีคนกำลังแก้ผมอยู่ตรงห้องอาหารมั้ง
ขอบคุณครับ ห้องอาหาร
ไอ้มิวมิวนะ
โอ้ยเมาส์สะบัดอีกแล้วอ่ะ มีคนแปลงเป็นผีอ่ะ นี่ขนาดกินลูกอมเยอะขนาดนี้
มิวมิว
อุ้ยกูเห็นมิวมิวแล้ว
มิวมิวมิวอยู่นี่มิวอยู่นี่มิวอยู่นี่
ตามตุ่นไปตามตุ่นไปแม่ดักหน้ามอยู่
มันไม่ลงมันไปห้องคณิตห้องคณิต
แม่จะหมดเวลาแล้วอ่ะ
โอ้ซูเปอร์แมนบินได้
ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนตายลุยตายลุยนี่แน่ฟาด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 เรียบร้อยขอบคุณน้องอาร์สำหรับ40 Super Chat ครับ thank you thank you แต่กูจะหมดแล้วอ่ะเตรียมตัวขึ้นนะใครก็ได้เตรียมตัวขึ้นแทนนะ
ได้เลย
เดี๋ยวไล่หนูอยู่
ไปตรงไหน
โอเค
ข้างล่าง
ลงไปรับไม่รู้ทันหรือเปล่า
ผมจะบอกผมไม่มีลูกแก้ว
เอ้านี่ไง
ลูกแก้วเต็มเลยเต็มลานกลางบ้านเลย
มันตีพี่มันตีพี่มันตีพี่ เดี๋ยวพี่เดินตามมันเดี๋ยวพี่เดิน
กินไปหมด
อ๋อเจอแล้ว
ตามมัน
แล้วนี่
นี่พี่เดินตามมันมันอยู่ข้างล่างนี่ระวังนะเดินลงมาก็ระวังนะ
หลุดแล้วนะหลุดแล้ว
โอเคหมดเวลาแล้ว
รอด
ไปต่อจะไปต่อหรือพอแค่นี้
5 minutes later.
แล้วกูเกิดไงแต่ประเด็นคือกูไปบวกกับเขาแล้วกูจะแย่เอาไง
ตอนขอทีนึง
หนูนาวิ่งไปไหนอะ
เปิดโล่เหรอ
อยู่ตรงเนี่ยแหละตรง
พี่เอาน้ำมาให้พี่เอาน้ำมาให้
กลางลาน
ขอทีนึงมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว
เอาหมัดมาเอาหมัดมาเอ็นเอาหมัดมาเอ็นเอาหมัดมา
ตามมา
ไปตันมันไปตันมัน
ไปฆ่า
นี่แน่นี่แน่
ได้
ตายจริงเป้าตายจริงเป้าเราตายโอเคสวยเลิศ
ตายปะ ตายตายตายไหมตายไหมตายก็
<laughs> อุ้ยแซ่บมาด้วยแซ่บ
โอ้โหหอน
โอ้โหหอนอะไรเบอร์นั้นวะ มึงหอนหรือมึงอะไรมึงเปิดโปรปะเนี่ยไอเด็กนั่นอะ แย่นะหน้าบ้านมีสายสิญจน์ฝั่งเรานะ กำลังพัน
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเปิดโล่วะโล่โต้เหรอ
ไอออฟมันอยู่ชั้นสอง เดี๋ยวเดินติดสายสิญจน์ให้นี่นะมึงไม่ต้องใช้
เฮ้ยบังบังบัง
3 2ทันปะวะ1เฮ้ยไม่ทันแม่ง
<laughs>
ระวังนะระวังระวัง
เซ็ง
อ้าย
ไปแล้ว เฮ้ย
เอาจริงฆ่าผีเลยเดี๋ยวฉันวิ่งหนี
ฆ่าผีเลยเดี๋ยวฉันวิ่งหนีกดรอดแล้วกดรอดแล้ว
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
อุ้ยอุ้ยพี่ตายไม่ได้แล้วเนี่ยพี่ตายไม่ได้แล้วเนี่ย
บอลครับ
ไม่เจ็บหรอกมั้ง
โอ้ยตายไม่ได้แล้วไปแล้ว
ตายไม่ได้นะตายไม่ได้นะ กดโล่แล้วด้วยกดโล่แล้วด้วย เออพี่อาร์ตตายพี่อาร์ตตายมีคนซ้ำศพครับมีคนซ้ำศพครับ
อ่า
กูลงไปฟาร์มข้างล่างแล้วจังหวะนี้ อุ้ยข้างล่างมีขนมนี่หว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันของเรานี่นะเฮ้ย ทำไมมีของเรามาอยู่ตรงนี้ล่ะ
อ่า
เครื่องประดับของฉัน เป็นไปได้ยังไงกันนี่มันบ้าอะไรกันครับเนี่ย
ออนข้างหลัง
หรือว่าจะเป็นคำสาปของพี่วอน
อ่า
โอ้โหแม่งกองปืนมาแล้วด้วยชิบหาย
The next day.
เฮ้ยมันสวดอยู่หน้าบ้านสองคนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยสองคน มาเปล่ามาเปล่ามาเปล่าเฮ้ยมันจะแปลงร่างเอ้าเฮ้ยไม่ทันว่ะ ชิบหายแล้วมันเอากูต่อ
ตรงไหนแม่
ล่าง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 
ตรงไหนแม่จะดูเรื่องเหลือแค่หนึ่ง เดี๋ยวข้าวนะเอสเอสเดี๋ยวข้าวนะเอสอ่ะ
ล่างมาตรงกลางแล้วครับ
เอกนี่ว่ะ
อันนั้นคือน้ำใช่ไหมใช่มันกดใบไปแล้วด้วย เอ๊ะ มันมีความแค้นเมื่อไหร่ปอนตายวะ
นั่นน่ะสิ
อย่าไอ้ลูกอมอยู่ไหนวะ
กูเจอ
ว้าย ว้าวผมกำลังจะเดินไปหาลูกอมกูตายแน่
แต่ที่ตรงกลางพี่
ผมยังตามพี่อยู่เลยอ่ะ
ผมกำลังจะตาย
กูอยากได้ลูกอมอ่ะ พี่ฮาร์ดยังตามอยู่เลย
โอ้ผมตาย
คนอื่นเป็นแทนได้นะตามนี่อยู่
โอเค
เป็นแทนเลยเป็นแทนเลย
นะลูกอมอยู่ตรงไหน
ฮะ
มีลูกอมไหม
หนูกำลังสวดหุ่น
เขาอยู่กลางเขาอยู่กลาง เขากำลังเดินขึ้นมาละ เอ้าไปหาใครวะน่ะ มีใครเป็นแทนเปล่า
กำลังตัวดุน
ไม่มีไม่มี
กำลังตัวดุนกำลังตัวดุน
สวดเลยสวดเลยสวดเลย
ลูกอมหมดลูกอมหมด
เนี่ยรอให้อยู่รอให้อยู่
โอเคขึ้นมา
แล้วก่อนที่เราจะไหลตายกันหมดนี่
พี่ไปเลย
เอาเลยเอสเอาเลยเอส
นั่นแหละ กระเทยมาแล้ว
ไปเอส เฮ้ยมึงมาสักทีเหอะกูไม่กล้าโดด มึงก็โอ้โหมึงก็สแกนหาคนจังเลยเนี่ยฮะ อุ้ยข้างล่างแม่งมีคนดักว่ะกูโดดเลยแล้วกันกูไม่ไหวละ
นี่มิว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 
วายแล้วผมเกิดตรงที่ผีมันเดินมาพอดีเลย
ไม่ไม่นั่นกูนั่นกู
อ้าวเดี๋ยว <laughs> มีคนโลกครับมีคนโลก
อ๋อ ก็หมดเลย เดินมากรีดข้างหู
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
นั่นกูบอลนั่นกู
อุ้ย ว่ามีอะไรแปลกๆกูสาหนีผีลงมาข้างล่างกูมาเจอผีข้างล่างอีกแล้ว โหหายาไม่เจอเลย สงสัยต้องรีเลือดด้วยการตายแล้วแหละ <laughs>
หนูไอ้นี่ใส่สินให้แล้วนะเคลียร์ใส่สิน
แล้วดูอ c เซสซอรี่เราดิทุกคน เอ๊ะทำอะไร
เออ
เอ๊ะทำอะไรน้องไม่ทันละน้องไม่ทันละน้องอยากโดนพี่ฟาดอะน้องกูเปิด <laughs> ผิดกูเปิด อุ้ยนั่นใครน่ะอ๋อฝั่งเราตกใจหมดแม่งเลย
เนี่ย ใช่กูเอง
ไปเลยครับ
ฮะอยู่ในตู้เหรอ
น่าจะอยู่ในตู้
ใช่จริงด้วย เฮ้ยโอ้ยปอบ
อุ้ยยาสวย
มันขึ้นไปแล้วใช่ไหมปอน เจอแล้ว
อะไรนะ
ไอ้มิวมิว
อ๋อ เดี๋ยวเข้าไปช่วยนะได้ยาละ หาของข้างนอกก่อน มีใครเจอยายคำเปล่าแม่งไล่แดกของหมดแล้วมั้งเนี่ย
เนี่ยอยู่ด้วยกันพี่
ไอ้ผีเร็ว จะฆ่าแก
โอ้โหยายเอลดีเกิน
ฆ่าไปดีๆ ไปกันเถอะ
เอลดีเกินนะเราอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ใจเย็นครับยาย ใจเย็นครับยายตายยายตายยายอ้วกออกมาเป็นเลือดแล้วอ่ะอะไรอะไรผีมึงตายผีมึงตายผีมึงตายมาสิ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 ทำอะไร
ใหญ่ตาย <laughs> ทำอะไรได้ทำอะไรได้
นี่ยาอีกนี่ยาอีก
ได้ทำอะไรได้มาสิ
ยาอยู่ด้านบนนะ
ได้เลย ด้านบนเอาให้ คนเจ็บเอาให้ยามกินดีกว่า
ไอ้ไอ้มิวมิวมันปิดทุกประตูเลยตอนเนี้ย
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เจอดิ นี่มึง ผีกระจอกทำไมมึงไปด่ามันกันแล้วนี่แล้วกูวางเลยไง กูไม่มีอีโก้แล้วกู ว้ายเห็นดิค่ะ มึงก็ยังสายเห็นกูนะกูสายเนียนเป็นปุ๋ย กูเป็นปุ๋ยหมักธรรมชาติ
ผมรับมีดผมรับมีดผมรับมีดให้
สวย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 
Thank you
เอาจริงฆ่าผีเลยเดี๋ยวฉันวิ่งหนี
ไปเลย
กูสากกลายเป็นปุ๋ยหมักธรรมชาติมึงก็ยังกูสาลงมาหากูเจอเนาะ
<laughs> จะไปไหน
มิวมิวมันใช้ประตูหมดแล้ว
ใช
โอ๊ย่ นี่แหละ
เย้
<laughs>
ไหนเลือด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 ออกเต็มแล้วนี่หว่า
เฮ้ย
นะ
โอ๊ยโอ๊ยเอาบ้าเอาบ้าเอาบ้า
ข้างล่างตีกันเลยครับข้างล่างตีกันเลยครับผมวันฮิตครับ
เอาเอาเอา <laughs> เราพกปืนมา
เนี่ยเอาลูกซอง
เอ้า ออกหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
พกปืนเข้านิวรณ์
หมดแล้วโอเคหมดแล้ว
โห
<laughs>
ผมมีหมัดอ่ะผีตันให้หน่อยดิ ถึงผมวันฮิตผมก็อยากเล่น
เอ้าโดน
ผีตรงกลางผีตรงกลางมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
อะไรตรงกลางใช่ไหม
หมายถึงผีเราเนี่ยมาหน่อย
นี่ไงมาแล้วนี่ไง อุ้ยเปิดโลกเปิดโลก
มาเลยครับ
ผมก็มีหมัดผมก็มีหมัด
เปิดรถแล้วเปิดรถแล้วเปิดรถแล้ว
เนี่ย
นี่ไงจะฆ่าแก
เออตายเปล่าไม่ตายว่ะอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
ไม่ตาย เฮ้ย
เดี๋ยวโล่มันมานะระวังนะเดี๋ยวโล่มันมานะ
มันหนีมันหนี
วายวาย
อุ้ยโตแล้ว
โตแล้ว
แล้วกายจะตูเฮ้ยอย่าบัง
บ้า
ตีมันเออสวยนี่นะมึงเออ
เออไอ้ตีมันตีมัน
ไม่ต้องเล่น ลาก่อน ไก่ปู
ตีอยู่นี่นะ
นี่แน่
ไอ้ซะเถอะ
นี่แน่ นี่แน่
ไม่ได้แกล้งนะครับ
นี่แน่
อ้าว
โอ้แม่งเกือบตายจริงแม่ง ไม่อยากทำพี่ฮาร์ดกูไม่ได้อยากทำพี่ฮาร์ดแต่เขาวิ่งมาตีเราก่อนตรงไหนอะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ